เอาล่ะนะครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน map อะไร Crossover อะไรครับคุณเบส
Skibidi Toilet ครับ
Crossover ครับไม่ใช่โคส Skibidi ขอ Skibidi นะครับพูดผิด
ไปลงดันครับไอ้น้องโอ้ยมังกรบินอยู่
อันนี้เพื่อนผมก็เจอดัน rank SS นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ลงเนาะเพราะว่าเราได้มาเยอะแล้วนะครับ นี่ แล้วก็วันนี้นั่งฟาร์มทั้งวันนะครับ ได้เจ้าไซรุจีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมถึง rank S แล้วนะครับ สามว่า rank S มันเรียกยังไงใช่ไหม
ไปเอส
S อย่างนั้นแหละครับลองเล่น Free Fire ดูครับ
อยู่โซนไหนเนี่ย
มึงก็ตีไปเรื่อยๆ ถ้ามึงได้ก็ดี ไม่ได้ก็เรื่องของคุณครับ
โอ้ตีทำไมวะเฮ้ยมันก็ไม่ได้เลยลงคนเดียวก็
ก็ลงไปเถอะ
ขี้ระเบิดดิ
ถ้ามันได้มันก็ได้เลย มันอยู่กับดวง แล้วก็วันนี้ผมไป
อ้าว
AFK มาด้วยนะครับ ผมได้มาเพียบเลยเนาะ นี่อันนี้ดาบที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ นั่นเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้ว
ฟาดเหล็ก เฮ้ยจิ้งหรีด สำคัญกว่า
มันอยู่แถวไหนอีกอันนี้
ตอนที่เราเจอเราเคยเจอแถวเกาะอะไรไม่รู้อะลืมแล้ว
เอ้ย มดจะเกิดแล้ว
เฮ้ยเรือ
มดจะเกิดแล้ว อีกประมาณ8 นาที
แล้วดูยังไง
ก็มันเกิด
ผมมีคำถามครับคุณดูยังไง
ทุกๆ มันเกิดทุกๆ1ชั่วโมงครับ ก็คือมันเริ่มต้นก็คือสมมุติว่ามันเริ่มต้นเที่ยงคืน ก็คือเที่ยงคืน15อย่างนั้นแหละ มันก็จะ15 15ตลอด ก็เลยรู้ เซิร์ฟนี้ไม่มีใครตีบอสเลยครับ
เฮ้ยเราเคย
ตีมอนก็ได้
เฮ้ยเหมือนเราเคยเจอตรงไหนอะนะก่อนถึงเกาะสเตนอะก่อนถึงเกาะสเตนอะมันเคยเจอ ใช่
<coughs>
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้โจมตีประมาณก็เยอะอยู่พอสมควรนะเอาตรงๆ ประมาณ16 trillion นะครับ สูงสุดแล้วนะ
อ๋อไอเดียเราเข้าใจแล้ว ก็คือไอเกาะที่มันงอกออกมาที่มันแตกเพื่อนอะที่มัน งอกออกมาก็คือแสดงว่านั่นคือเกาะเว้ย แต่เราว่ามันไม่น่านับเกาะแรกนะเพราะเกาะแรกไม่น่ามี เกาะแรกไม่น่ามีหรอกเพราะมันมีตั้งหลายส่วนอยู่เกาะแรกอะ
ก็ไม่รู้สิ
ไอเกาะนี้มีไหม
ตอนนี้ไซรุตันแล้วนะครับผม เบรุนั่นแหละ แต่ว่าผมเรียกไซรุแล้วกันนะ ใครแล้วแต่เลยจะเรียกเบรุหรือไซรุก็ได้
ไอเทียน อ่ะ
พูดมา
เทียนบอกเขาเทียนบอกว่ามันไม่ได้เกิดตรงเกาะใช่ไหมมันจะเกิดแค่เกาะเล็กๆกันหรอ
ก็อ้างอิงจากคลิปเมื่อ3สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
น่าจะเกิดใช่เกิดเกาะเล็กๆแน่นอนดูทรงเพราะที่เราเจอตอนแรกอ่ะมันคือเกาะเล็กเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ที่เทียนบอกอะหลังเกาะ
ช่วงนี้
มันอยู่แถวเกาะอะไรนะไม่รู้
ไม่รู้
มีไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ถ้ามีมันต้องมีสองแสงสีน้ำเงินอ่ะเออไม่มีนี่
มันจะมีได้ยังไงวะ
งั้นลองหา
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้เกาะเล็กๆดูถ้ามีเกาะ
แป๊บนึงกูจะพูดกับคนดูกูอ่านคลิปเลยไม่ให้กูไม่พูดอีกเหรอโอ้ <laughs> เมื่อเช้าคงได้ดูคลิป Most SS ไปแล้วนะครับผมก็เนี่ยนั่งฟาร์มจนตันแล้วนะครับ อันนี้คือผมไม่สามารถระบุได้แล้วนะว่า damage มันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่คือมันแล้วแต่ rank เนาะ ผมลงมาประมาณมี rank
ก็หาดี
ตั้งแต่ rank E มันไม่ในประวัติก็เหมือนกันมันขึ้นเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นกูไม่รู้ ก็ตอนนี้มันบวกกี่เปอร์เซ็นต์วะ ตั้งแต่ rank E E C B A S ประมาณ 5 ก็ประมาณ5คูณ5 25%นะครับ ขึ้นมาตอนนี้ ก็ไปลบ 25%ไง เออ ใช่ละ เอาไปลบกันเองแล้วกันนะครับผม <laughs> ขี้เกียจ แต่ไซรั่วคือ 3.2 แต่ไซรั่วคือ 3.24 นะครับ แต่อันนี้ก็คือ rank S คือ 4.21 ซึ่งตอนผมไปลง rank S มาก็เอาตรงๆนะ ก็ยังชิลอยู่นะครับผม แค่มันนานขึ้นนิดนึง จริงไงเบสนานขึ้น
ชิวกาย
คือไอตัวซันจิอ่ะแม่งมาตีนาน เลือดเป็น trillion
ตัวไหนวะซันจิ
มึงหาเอาดิ
เจอแล้วครับไอ้น้อง เจอสัตว์และอยู่แถวเกาะเรื่อย
เดี๋ยวก่อนเรื่อยคือ มึงขับจากก่อนไหนไปก่อนไหน
เกาะที่เราเคยเจอตอนแรกแล้วมันก็ไม่ได้เลย
แถวเกาะเรื่อย
คุณจับได้ม้าที่ไหนได้หมูอ้วน
อ๋อ เกาะเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เชี่ยมันจะเกิดแล้วว่ะ กูกลัวไม่ทัน
เกาะอะไรมดเหรอ
เกาะมดอะมันเกิดอยู่แล้วแต่มดอะมันจะเกิด
งั้นเรารีบไปเกาะเลยเซียนไปถึงเกาะเลยไป เตรียมตัวไป
ตอนนี้ แรง S มีแค่ประมาณ โอ้ยเว้ยมึงดู <laughs> มี
ดูไม่ได้ดูตรงไหนดูไม่เป็น
SS มีคนเดียวนะครับ ส่วน S มี1 2 3รวมกูด้วยนะ 4 5 6 6 คน
แล้วเรา
รวมกูด้วย โอ้ย
ไอเดียอยู่เกาะอะไร
เกาะสุดท้ายเลยครับ กูให้กูไปฟาร์มเกาะ6ไม่เอา ฟาร์มเกาะสุดท้ายแล้ว
ไม่ไปเกาะมดก่อนเหรอเตรียมตัวไว้อีกกี่นาทีกว่าจะเกิด
กูจะตีตายอยู่แล้วเนี่ย3 นาที ไป ดูเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ
ไม่ถึงเลย
78.3 trillion นะครับผมก็เอาตรงๆก็ไม่ได้เยอะมากหรอก คือมันต้องหาเคียวนะครับผม ช่วงนี้อะไรจะมาเยอะหน่อยนะครับผม
ไป
หลังจากผมตันก็อาจจะมีคลิปสอนอะไรเยอะแยะหน่อยไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ชัวร์นะครับ แต่คลิปสอนต้องมี
เจนถ้าเราขี่สัตว์เราโจมตีได้ไหม
ไม่รู้ จะถามกู
อยากนอนอยู่อย่างนี้
นี่ก็มดอยู่นี่เขาบินกันไปไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีโอคนมาตีอยู่ เดี๋ยวมันคืออะไรมันมี
กูทำ damage ได้แล้ว
เดี๋ยวมีคนมันมีแรงเอสด้วยใช้ดาบคู่อยู่
ดาบคู่มันเป็น skin
ให้มาตีก่อนเพื่อนเลยดีแล้วก็เปิดหมอออโต้อยู่
คือขวานอ่ะคือไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆอ่ะมัน ถ้าใส่ skin ดาบคู่หมดเลย
ไอเทียนดูสัตว์มายาเราดูดิเท่ไหม
ไหนวะ อ๋อนี่ ปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยเสียงสะท้อน
เนี่ยแรงเอสเหมือนกันเนี่ยแล้วทำไมคุณหัวเขามีรูปเป็นนั้นด้วยอ่ะ เฮ้ย
แคนไง
แล้วทำไมคางไม่แหลมอ่ะโอ้ต้องแหลม
เดี๋ยวอันดับแรกอะโทรใหม่ก่อนเสียงสะท้อน
ตาลาเล่ตาลาลา เรามีแค่อาวุธของเกาะไอ้นั่นมาฮารุโตะ เป็นสีเขียวสีแดงอ่ะ
เนี่ยอ่อนละ อ๋อแต่ถ้าโอกาสออกยิ่งเยอะ มันก็ดีนี่ ถูกไหม
หมายความว่าไง
โอกาสรูทเพิ่มขึ้นก็เท่ากับว่ามีโอกาสได้
มด
ไซรุจีมากขึ้นดิ เบรุอ่ะมีโอกาสได้เบรุ
อีกกี่นาทีเนี่ย
1 นาที ผมชอบเรียกเบรุเมรุว่าเหมือนกันนะเรียกเป็นเมรุเนี่ยเมรุเนี่ยไอเมรุอ่ะไอที่เผาศพอ่ะ
สกิปปี้รู้
ไม่ต้องเชือกมึงเบียวสกิบิดี้บ้ายาอ่อน
ทำไงให้เราได้แรงอ่ะเดียนทำไงบนหัว
ไปลงดิครับไปลงครับ
นั่นไงอ๋อว่าและต้องลงว่าไม่เทียนแรงเอสเลย
หนึ่ง
ก็คือถ้าเราลงแรงไหนก็คือเราเล่นแรงตามนั้นใช่ไหม
แต่ตอนเนี้ย
อ๋อสมมุติเราลงแรง
ถ้ามึง
E ก็คือได้แรง E
ใช่ ก็ตอนเนี้ยมึงไหวแค่แรง E E กับ D อะมึงไหว
นี่ไงมาแล้วเต็มตัว
เดี๋ยวรอบอสเกิดรอบอสเกิดน่าจะประมาณสักไม่นานหรอก ไม่ถึง1 นาทีมั้ง
10 วิ60 วินาที
ปวดว่ามึงจริงๆ
แก๊งเราตกกันยับอ่ะ
โอ้มีแค่นี้เองเดี๋ยวก็มาเพิ่มรอกู
อัญเชิญก่อนเลย
เลือดมันเยอะ
เฮ้ยมีตัวเวล99แล้วเหรอ แหม่เล่นหยุดเปิดเลย มันเกิดตรงนี้เหรอ
อัญเชิญ ใช่เกิด
เกิดเลยเกิดเร็วๆอยากเห็น ใครเนี่ย
มาเพิ่มอีกคน2 คน
5 คนแล้วนะเดี๋ยว แรง S3 อันนู้นแรงอะไร
เนี่ยเขาร
แรงดี
อหาเบรุกันเนี่ยมึงรู้ไหม
เออน่ะแรงดีแต่ไม่ใช่แรงดีธรรมดาแต่มีของอุ่นนะเฮ้ย
ต้องมีคน
อันตราย
อย่างน้อยนะคือที่เขามากันเยอะเพราะต้องมีคนช่วยตีมดมันมาแล้วมันมาแล้ว จริงๆมึงปิดแอนิเมชันไปเลยก็ได้นะถ้ามึงอยากตีแรงๆโอ้เลือด300ทีแป๊บเดียวมึงรอดูเลยเลือดหายแป๊บเดียว ถ้ามันไม่มีโล่มาป้องกันไวๆอะนะ ไวๆคือมาม่านะครับผม
เอามันมีโล่เหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมึงเห็นไหม
ตีเลยตีเลย มันมีโล่จังอ่ะเฮ้ย
มึงฟัน มึงต้องเอาไอ้พวกมดออกไปก่อน
ปิดอะไรอ่ะปิดคำว่าอะไรนะ ข้ามตัดฉากใช่ไหม
ตัดฉาก
โอเค thank you ที่บอกตัดฉากโอเคตัดจบเลย
กูเพิ่งทำวันเนี้ย
โอ้ยมันเปิด
ดูเลยว่ามีประโยชน์
ตาละลิ
แอนมดแอนมดอยากได้ควีนเว้ยอยากได้ควีน ไม่ควีนก็เบลูอีกตัวหนึ่งก็ได้มาสักตัวหนึ่งมา
ไม่เราต้องได้เทียนเราอยากได้
ไม่ต้องมึงอะ ตึบตึบตึบโอ้ย
นี่ไง เกลือครับ
รอไซรุไซรุ ไซรุนี่แหละเทพเจ้ากูบอกเลย
ไม่เห็นเลย
มาเมื่อไหร่กูกดคลิกเท่านั้นแหละ
อยู่ที่อาวุธหรือว่ายังไง
มาแล้วไซรุ เลือดโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเราต้องได้อยู่แล้ว damage เราพอ
ตรงไหนวะ เพื่อนผมก็ยังกากๆอยู่เลยครับผมอย่าทำเนาะ
มันไม่ได้เหมือนกันเหรอเทียน
ไม่รู้อะแต่ตอนนี้กูต้องช่วยตีเพราะว่าเขาตีกันไม่ไหวแล้วกูต้องไหวแหละแต่ว่า damage
ผมมีคำถามเหมือนเดิมครับ
ไม่ค่อยเยอะมาก ก็ถ้าผสมก็ดี
มันต้องใช้ดาบอะไรตี
ดาบอะไรก็ได้ที่มันแรงๆ
โอ้โหเราต้อง damage เท่าไหร่ขึ้นไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงรู้ไหมมีคนเดียวที่สามารถตีเบรุทีเดียวตายได้ก็คือเคียว
นั่นแหละ
ควรใช้เคียว <laughs> จริงๆเอ้ยไม่ใช่ดิ
ต้อง damage ทีขึ้นไปเหรอถึงจะดี
เคียวมัน damage เท่าไหร่วะคนดู มีใครรู้ไหมผมยังไม่ได้ดูเลย
ไม่แป๊บนึงนะต้องใช้
ทรง มีทรงกระตุกนะ
ดาบอะไรที่นี่เหรอที่เขาใช้กันหมดนี่เหรอ
คือมันเป็น skin โอ้ไม่ได้โอ้ย <laughs> เศร้าวะ
เราเอ้ยเทียน
อะไร
ได้เวลาออกโรง
มึงไปออก
เสร็จอยู่
โรงกันเลย
เสร็จหนุ่มน้าเลยจากการลุ่ม เอามา
กูหาแค่ตัวทีครับหาแรง
มี
S ครับผมของกู หาแรง S ตัวเดียว
ผมหาแต่แรงดีอะแรงบีเบิร์ดไม่เอาไอ้ร้านหนึ่งอะ เทียนหาตัวที่เป็นเคนอะ
กูไม่หาเดี๋ยวกูจะไปฟาร์มเงินต่อไม่เจอ S กูต้องรีบหาเคียวครับ พรุ่งนี้ถ้ากูเล่นเยอะๆก็น่าจะได้เคียวแล้วนี่พรุ่งนี้นี่
เฮ้ย เคยจัดการตัวระดับ100,000อะรู้ไหมได้ตัวระดับ
เดี๋ยวต้อง
C มาตัวเดียวเว้ย ตอนนี้เราต้องการเพิ่มเพราะตอนนี้ต้องการ damage แล้ว
ดูจากขนาดตัวเรียนดูจากขนาดตัว
โอ้ยไม่เอา billion นะเว้ยโอ้ย90 billion นะเว้ย นี่ไงเจอแล้วโอ้โหตบไม่กี่ทีตายเลย
ไม่เจอว่ะ
กูได้มดอย่างเดียวเลยเดียน
EP ที่แล้วผมบอก EP ที่แล้วผมบอกว่าลื่นมากเลยใช่ไหมมาดู
easy โอ้โห
EP นี้ตัดภาพมาดู โอ้ยมันศูนย์เลยเหรอไม่ใช่ ยังลื่นอยู่เนี่ย
โอ้ย easy ไหวเดียนตอนนี้
ประมา
มอนมากัดตายเลยเว้ยในเกาะคือ
ณ 20บ่ ทำไมมันน้อยจังวะ
เฮ้ย
อ๋อมันเป็นตัว มันเป็นตัวแบบมีพลังอะมันก็ไม่แปลก
ได้ดีมาอีกแล้วเดี๋ยวได้ดีมา4ตัว
แล้วถ้าเปิดโลโหมดอะ ขออนุญาตภาพดินน้ำมันนะครับผม
เออใช่ไหม
ไม่ได้จะด่าเกมไหนนะคือขออนุญาตเพราะว่าภาพมัน
ไม่เดียนอย่าแย่งเอาไอตัวที่เป็นระดับล้านหนึ่งกับไอบีเลียดอะ
แย่งอะไรมึงก่อนกูแค่จะปรับภาพเนี่ยมึงบอกกูแย่งแล้วอะไรของมึงเนี่ย
แล้วก็เห็นยืนตีอยู่
ช อบโยนใส่กูเหี้ย
โยนความผิดเนี่ย
เอ้ย
ป้ายสีอ่ะ <laughs> ไอ้ที่บอกรู้ไอ้ที่บอกผิดเลยวะ
ชอบโบยความผิดให้กูตลอดเลยเหี้ย
อยากรู้ถ้า6 ล้านไอ้เทียนตบทีตายเลยไหม6 ล้านอ่ะ
มึงคิดเอาเองเอาตะมึงคิดเอาตะ
เออตายว่ะ ตายโอ้ย ถึง9 ล้านโอ้ย
มันมี practice ด้วยนะครับผมตอนนี้เกมเริ่ม pay to win ขึ้นแล้ว
นักเก็ตนะพี่
แล้วก็มี potion ก็ดีเนาะ
กินไหมนักเก็ต
อ๋อเป็น potion gem potion gem potion เงิน potion EXP drop แล้วก็ shadow
โอ้ยล้านหนึ่งเอ้ยในซอกอันนี้
ไม่มีใครช่วยตีบอสเลยครับผมตอนนี้ โคตรสุดอะไม่มีใครช่วยตีอะโคตรสุดอะ
ไม่มีบอสเลย คือตอนนี้ไม่มีบอสเลยสักตัว
ต้องตีมอน มอนเลือดเท่าไหร่วะ
โอ้ระดับทีเลย เออทำไมครั้งนี้ตัวเคเอ้ยทำไมระดับ100,000เยอะจังอ่ะ
ใช่
เออเยอะแปลกๆเว้ย
โอ้โห1 QA
ใช่เปล่า
เฮีย
นี่ไง
สุดจัด
เจอตัวเคปุ๊บฆ่าหมดอ่ะระดับ100,000อ่ะ เลือด100,000ฆ่าหมดครับ สวย
ตอนนี้เอาตรงๆ1 QA ไหวอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องพัฒนาสูงกว่านี้อีกนะครับผมน่าจะไหว ชิล โอ้โห
เออเร็วหน่อยเว้ย
อ้อลืมไปว่าดาบมีแรงด้วยนี่หว่า
<laughs> ไอเดียน
อะไรอีกเรียกกูจัง
ขับมาอยู่ตั้งนานเจอแต่แรงเลยไหม
อะไรอีกอะ
แรงที่เดียนชอบอ่ะตบทีตายเลยเว้ย ล้านหนึ่งอ่ะเต็มเลยเว้ยล้านหนึ่งอ่ะเต็มเลยแถวหลังก่อนไปทางเข้าอ่ะ มีหมดเท่าไหร่เอาหมดครับไอ้น้อง
อีก8 นาทีเกาะไปเด้อ มดอะไม่ใช่เกาะครับ
โอ้เยี่ยมเลยน่าจะเก็บทันอ่ะ เพราะเราเก็บตั้งแต่ทางเข้าจนถึง เอ้ยเราเก็บตั้งแต่ทางออกแบบวนไปอีกทางนึงอ่ะที่มันไม่ใช่ตรงลูกสมุนเยอะๆอะ
เออนั่นแหละนะ
ไปฝั่งเมืองอ่ะไปฝั่งเมืองแล้วก็ออกมาตรงแถวฝั่ง
ผมมาพูดไกลๆดีกว่านะครับผมคือมันมี tutorial ให้ดูด้วยเนาะซึ่งก็ ผมดูอันเดียวคือการเดินทางที่เหลือไม่เคยดูเลย โคตรสุดอ่ะ ได้แค่ประมาณ
ว่าไงเนาะ
ได้ประมาณ3 trillion ไหม
เออที่ไหนน้อง
โอ้ย
เออไม่หาจิ้งหรีดแล้ว
แป๊บนึงนะ
หาจิ้งหรีดดีกว่า
สักครู่นะครับผมแป๊บนึง
นี่ค่ะ
ไอ้เหี้ยตาแดงมันกลับมาอีกแล้วพี่ ตาแดงนี่คุ้นเคย <laughs> ตาแดง
อยู่ไหน
ตากูเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ในเกมไอ้เหี้ย
อ๋อตกใจหมด
โอ้ย
อ๋อ เสกเรือหายเฉยเลย
ไอ้เพชรเสก
สัตว์มายาอยู่ไหนมาหาข้าเถอะ เอ๊ะไอเกาะนี้ อะไรวะ
โคตรเบื่อ <laughs> เอาตรงๆนะตอนนี้ก็ใกล้ตันแล้วนะครับแต่เป็นแมปที่ดีนะเอาตรงๆ เป็นแมปที่ดีมาก
ทำไมเกาะไอแถวเกาะสเตกูได้ตัวอะไรวะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยน้อง
นี่ก็เป็นวัน
กูได้หมูอุด
ที่4แล้วนะครับผมที่ผมฟาร์มมาเนาะซึ่งก็ได้ไซรุมาสักทีนะครับแต่ถ้าไม่มีโค้ดก็ไม่ได้
ไอเทียนเจอยานผ่านะแล้วไอเทียนมาเก็บเร็ว
ถ้าไม่มีไซรุผมคงไม่น่าได้แบบ มาขนาดนี้อะนะ
เออไอเทียนเรามีคำถาม
เอ้ยนี่ก็เรียกกูจังกูอัดคลิป
ก็
ฟังมั่ง ถ้ากูไม่อัดมึงค่อยเรียก <laughs> เฮีย เรียกกูจัง
อยู่เกาะไหนเนี่ย
โอ้ย โคตรเบื่อไอ้เหี้ย ไม่บอก
ถามไว้ก่อนไงเผื่อเอาสัตว์
ต่อไปนี้กูไม่บอกนะว่ากูอยู่เกาะอะไร เพราะมีอยู่เกาะเดียวที่กูสิงอยู่
บอกมา เกาะสเตนเนี่ย
มึงเรียกว่าเกาะโจโจ้หรือเกาะสแตนอะไรของมึงเนี่ย
เอาก็มีท่าสเตนไอเทียไม่เก็บหมูเร็วมันอยู่แถวเกาะ โจโจ้เทียนเนี่ย
แถวไหนล่ะข้างหน้าข้างหลังจะไปรู้ไหม
เอาตามมา เดี๋ยวหันหน้าไปทางให้เดี๋ยวหันหน้าไปให้
มารับกูเลยมา ไหนๆก็ซักขนาดนี้แล้วมา
มา ตามมาว่ายมาเลย
ขี้คร้านว่าย
กดเดทไปเรื่อยๆนี่เร็วกว่าเรืออีก จะซื้อเรือไอ้3,500 บาทจะซื้อไหมอ่ะ
เกาะนี้ใช่ไหม
เออนั่นมีคนเอ้ยเดี๋ยวมีคนเจอ ถ้ามีคนเจอแล้วมันจะหายเลยไหม
มึงถามกูนี่นะ
เอ้ยมันหายไหมอ่ะเอ้ยมัน เนี่ยเอาไปเอาเลย <laughs> อุดอุด
เอาไอ้เหี้ย
เอา
สองรอบแล้วหายต่อหน้าต่อตากู อะไรวะ
ไอ้นี่เอาไปเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ใครเอาอ่ะเราเอาไม่ได้เพราะบอกว่าคุณมียานพาหนะนี้แล้ว <laughs>
อย่าบอกนะว่าเก็บได้คนเดียว
เอาจริงเหรอ
อย่าบอกนะว่าเป็นอย่างนั้นน่ะไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ถ้าเก็บได้เหี้ยนะมันยืนรอใครก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
โอ้ย
มึงฟังไงนะไอ้สัตว์นะคนนั้นนะ
ไอเทียไม่จะขี้แตกไอเทียบอก
คนเมื่อกี้นะคนเมื่อกี้นะมึงฟังกูไว้นะ แย่งหัวพ่อมึงหรือไงครับฮะแย่งทำไม กูจะเอามาถ่ายทำคลิปครับผม
ไม่แต่มันยืน นะ แต่มันยืนนิ่งไว้สักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็หายไปเลย
นะ ถือว่ากูขอนะไอ้สัตว์นะอย่าให้กูเจอ ซัดไม่
ไอเทียนเคียนไว้ทีละเคียน
อย่าให้กูเจออีกรอบนะอย่าให้มีครั้งที่สองเลย
ถ้ามันสู้กันได้นี่ <laughs> โอ้ย
ฆ่ามันไปตายแล้วไปตายไปนานแล้ว
ไปแล้ว มาไอ้มดมา เจออีกรอบมา
โอ้ตอนนี้ใกล้ซื้อดาบนี้ได้แล้วครับผม512 billion เนาะ แต่ว่าเอาตรงๆ
แล้วไอเทียม เอาพูดเลยพูดต่ออ่ะเอาพูด
อ๋อคือเคียว damage 8.19 trillion ก็ถ้าใส่ sharpness ก็ประมาณ
โอ้ แรงที่สุดในเกมใช่ไหม
อย่างสุดแล้วแต่ถ้าไปอัปเกรดขึ้นมาอีก อัปเกรดเป็น rank S อะไรเงี้ยอู้แรงโคตร
ไม่เหลือไอเดียน
เดี๋ยวเอาเคียวนี้ก่อนดีกว่าเอาเคียว300ก่อนดีกว่า
$300
เอ้ยช่วยตีบอสดิไอ้พวกนี้นี่ ตีตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวปิดคลิป
เฮ้ยไอพวกเอ็นมด เฮ้ย
โอ้ยโคตรสุด วันนี้ง่วง
แล้วใครมันจอยออกมาเฮ้ย
อ๋อเคียว rank A damage ประมาณ170 trillion 170อ่ะ คิดเอาไอ้เบ็ด โอ้โห
เฮ้ย
สุดจัด
เจอ
ฟาร์มเงินซื้อเคียวบวกหาเบรุ อุ้ยนี่ตีแรงไอ้นี่ตีแรงแสงเอนี่ตีแรงมึงไม่ทันได้ตีเลยเลื่อนลดไปแล้วประมาณ 12 QA เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอทำ
ไปอุด
damage ครบ300ก่อนอย่าเพิ่งรอแป๊บ จะถึงแล้ว น่าจะทันครับผม
ไอเทียนเอาไหม
โอเค อะไรอ่ะ
เอาไหมแรงดีอ่ะ
มันเล่นคนเดียวครับมันเล่นได้คนเดียวก็ไม่ต้องมือ ลงไป
เออไป
มันลงได้คนเดียว
อ้าวเจอแล้ว ยืนหนุ่มน้ายโดนนี่ไง เฮ้ยวิ่งไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เดี๋ยวปิดคลิป
ไอเทียนดูไปแล้ว
ไปไหน
ไม่รู้ขี้เกียจเล่นละ
เอาขี้เกียจเล่นก็คือวางเลยโอ้โหเพื่อนกู
เออใช่ ไปนอนดู YouTube แล้วไม่มีอะไรทำ
นั่นแหละ คุณ
ไปละ
ไม่เบี้ยว ไม่อยากฟาร์มก็คือมันไม่อยากฟาร์มมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับผมเพื่อนผมอะ คือการที่จะได้มาแบบเนี้ยคือมันเน้นความพยายามนะครับผม ความพยายามและความทรมานที่มันจะได้มา ซึ่งมันนานมากนะกว่าจะได้มา โอเคไม่ตีแล้ว โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ Arise Crossover ใน part นี้นะครับผม ซึ่งดาบหาย เว้ยนะ ดาบหายแป๊บนึงนะ โอเค ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวใน part หน้านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป หาเคียวกันนะครับผมซึ่ง part หน้าจะเป็นในคอมเนาะ ซึ่งเดี๋ยวน่าจะถ่ายตอนมีเคียวแล้วแหละ นะครับผมหรือไม่ก็เงินเกือบครบอ่ะเดี๋ยวน่าจะถ่ายช่วงนั้นแหละนะครับผม แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ส่วนใครที่ถามหา Minecraft นะครับผมว่าอยู่ไหนเนาะก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้เนาะ คือช่วงนี้ติดติวนะครับผมผมต้องติวประมาณช่วง 4:40 จนถึง 6 โมงนะครับ ก็เลยช่วงนี้ไม่ค่อยไปเล่นพวก Minecraft กันหน่อยนะครับผม เอาเวลามา F เกมแบบนี้นะครับผมจะได้ของดีมากขึ้นไงเผื่อได้ใส่ลูกไง มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับผม ก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้เหมือนที่บอกนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผมไปละ เจอกันครับ